กดแล้ว
สวัสดีครับ ผมกายไทยเอเวอเรสต์ ศูนย์ประจำจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้เราก็ได้มาติดตามเยี่ยมชมสวนของแม่ครับ แม่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้แม่บัวสอนเจ้า
ครับ
บ้าน เจ้าของสวนยาง ครับ อยู่บ้านแม่ลัว
ครับ ตำบลหยังแม่
ตำบลตาข้าวเปลือก
ครับ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้แม่ได้ใจ๊ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์เป็นปีที่หยังแม่
ปีที่ 3 แล้วค่ะ
ครับ เข้าปีที่ 3 เนาะ ครับ ก่อนตี้ว่าบ่ได้ใจ๊ปุ๋ยเฮาอะ เป็นจะไดบ้างแม่
มันก็ไหลน้อยๆ เนาะ
ครับ
เออ แล้วใจ๊นี่มาก็รู้สึกว่าไหลดีอยู่เนาะ
อ๋อ ไหลดีขึ้นเนาะ หลังใจ๊ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์เข้าไปเนาะ ครับ แล้วก็ก่อนตี้ว่าบ่ได้ใจ๊ปุ๋ยอะ ได้กี่กิโลครับ บ่ได้ใจ๊ปุ๋ยเฮาเลย
ได้ 100 หรือ 200 โลเนาะ
ครับ แล้วก็ใจ๊ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์เข้าไปแล้วครับแม่
ประมาณ 300 หรือ 300 ปลายหน้อย
ครับ เนาะ ขึ้นมากว่า 100 กว่ากิโลนะครับเนาะ ครับ อ๋อ ครับ แล้วความประทับใจของแม่ล่ะครับ
ก็ดีอยู่เนาะ
ครับ
ใจ๊ปุ๋ยนี่นะ
ครับ คาดว่ารอบหน้าก็เอาเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ ครับ ครับ ก็ขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ
ครับ ก็ขอฝากติดตามร้านนะครับ ร้านเฮาก็ตั้งอยู่บ้านสันมะแฮะนะครับ ครับ ไปตางบ้านสันต้นแฟนเนาะ ครับ หรือว่าเบอร์ติดต่อ 0934157827 ครับ เป็นเบอร์ครับ 0987716451 หรือว่าติดตามทางเพจร้านปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ ศูนย์อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ปิดเลยครับ